Oh yeah, I roll up to the party with the handle of Bacardi, and I pass it off to all of my friends. Oh yeah, she rolls up to the party in a dress that shows her body, and she's hanging out with all of her friends. Yeah.
ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้เนี่ยเรามาพบกันทางช่อง Tob Kai CH เช่นเคยนะครับ พร้อมกับคลิปแห่งคุณธรรมนะจ๊ะ แล้วเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยว่าผมมาอยู่หน้านี้ทำไมนะครับ ผมจะมาอธิบายเรื่องการเล่น Florentino Roam นะครับผม นะ ก่อนที่เราจะไปเล่น Florentino Roam เนี่ยเราต้องมีของก่อนนะครับ แต่คลิปนี้เราจะไม่ได้มาสาธิตการเล่น roam นะ เพราะว่าเนื่องจากเมมผมน่ารักเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพไปดู นะ มันอัดไม่ได้นะครับ แต่เราไปดูของ roam และ rune กันเลย rune ที่จะใช้นะครับผมเป็นเจาะร้อยนะครับผมเช่น Onslaught 10 เมตร Dragon Claw 10 เมตร Assassinate 10 เมตรนะครับ นะ เข้ามาทำไมเนี่ย ไอเทมนะครับผม จะมีเป็นตัวของเปิดมาเริ่มเกมเนี่ยเราจะอธิบายแบบละเอียดยิบเลยนะ เปิดมาต้นเกมเนี่ย ให้เราออกชิป Storm Tracker ก่อนครับนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปออกตัวของ Astral Spear นะครับ พอที่เราเริ่มจากที่เราได้แล้วเนี่ยไอ Astral Spear เนี่ยให้เรามา ออกรองเท้า Gilded Grave นะครับ เหมือนออฟปกตินะครับ นะแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยตอนที่เราได้ Storm Tracker เนี่ยเราต้องไปหาป่าก่อน พอป่าเราเข้าป่าแล้วเนี่ยใช่ไหมพอเราป่าเราเข้าป่าแล้ว เราก็จะได้เวลที่เราช่วยตีป่าเนี่ยประมาณ ครึ่งเวลของเวล1ก็คือเกือบจะเวล2แล้วก็มาแท็ก ตรง creep อีกซึ่งป่าจะไม่ได้รับผล damage เลยให้กับคุณไม่ไปแบบตีป่ามัน ตี creep ของป่าประมาณนี้นะเราก็จะได้เวล1แล้วเราก็ได้เวล2แบบเร็วค่อนข้างที่จะเร็ว มาชิ้นต่อมาเราจะออกเป็น Poseidon Emblem อะไรสักอย่างนี่แหละ นะให้เราออกเป็นตัวของ Roaming ฟื้นฟูนะครับเพราะว่า Florentino เนี่ยเป็นตัวที่ไม่สามารถยืนได้นะครับ แล้วก็ damage มันก็เพียงพอแล้วนะครับ เราจะเพิ่ม เหมือนเพิ่มประสิทธิภาพมันด้วยการ roaming ฟื้นฟูนะครับหรือล้างสถานะก็คือพอเวลาเช่นสลิมเนี่ยปาหอกมาใช่ไหมเราออก ไอ Wildfire Cleansing เนี่ย เราก็จะสามารถกันหอกจากสลิมได้นะครับ โดยการล้างออกไปนะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับผมนะ จะเป็นตัวของ เป็น เฟนเนอร์ทูธหรือว่าโบรเกนก่อนก็ได้นะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยเนื่องในจาก patch นี้เนี่ย ตัวเอลโอมิอาร์มเนี่ยมันไม่มีดูดเลือดแล้วผมเพิ่งได้ความรู้มาใหม่โอมิอาร์มไม่มีดูดเลือดแล้วเนี่ยผมเลยมองว่า ถ้าเกิดเราเพิ่มตังค์อีกสัก800 บาทเนี่ย เรา850 บาทเราก็จะได้ตัวของเฟนเนอร์ทูธ ซึ่ง พลังโจมตีเนี่ยบวกถึง 200% และ skill ติดตัวของเฟนเนอร์ทูธเนี่ยเมื่อ HP ของเป้าหมายต่ำกว่า 50% จะได้รับความเสียหายบวก 30% ซึ่งมันเป็นแรงมากเลยสำหรับ Florentino ผมเลยหย่อนเฟนเนอร์ทูธลงไปนะครับก่อนที่เราจะไปออกเฟนเนอร์ทูธนะครับเราต้องออก Craving Claymore ก่อน มาสัก1ชิ้นหรืออาจจะ2ชิ้นก็ได้ แล้วเราก็ไปออกโอมิอาร์มไม่ใช่โอมิอาร์มโบรเคนต่อเลย ป่ะอ่ะพอเราได้โบรเคนเสร็จแล้วเราวิ่งไวขึ้นเพราะว่า skill ตัวของโบรเคนเนี่ยเมื่อไม่ได้วิ่งไวเนี่ย Wind Walk จะทำงาน 10% นะครับ อ่ะเราไปออกโบรเคนกันต่อป่า ชิ้นต่อมาก็ยังเป็นคงราชาของ Florentino เหมือนเดิม Hercules Menace นะครับเราจะกดลงไปเลยเพราะว่า ตัวของ Hercules Menace เนี่ยเราได้ทั้งพลังโจมตีและ180กรอบแล้วสิ่งที่ Florentino ต้องการที่สุดเลยเนี่ยก็คือ เพิ่ม HP ต่ำกว่า เมื่อต่ำกว่า 40% จะเพิ่มการดูดเลือดถึง 20% ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยของ Florentino เนี่ยถ้าเราเป็นปกติเราจะเป็นโอมิอาร์บวกอีก 8% กลายเป็น 28% จะดูดเลือดแรงมากดูดได้ประมาณฮิตละ500แต่เมื่อป่าไปเนี่ยแต่ก่อนป่าของโซลิเวอร์เนี่ยมันดูดเท่าไหร่นะ 8% เหมือนกันมั้ง 10% 8% รวมกันเป็น16เนี่ยแล้วเราบวกกับไอ้นี่ไปเป็น36แล้วมันจะดูดเลือดประมาณ600กว่าเท่าที่ผมเล่นมา เพียวๆเลยนะ มันก็เลยทำให้ตัวของเฮอร์คิวลิสเนี่ยมันเหมาะกับสำหรับฟอเรนมากเพราะว่าเนื่องจากที่มันมีทั้งการดูดเลือดได้รับโล่ นะ มันเลยเหมาะกับสำหรับฟอเรน แล้วบวกกับ ล้างสถานะเข้าไปมันเลยทำให้ ตัวของฟอเรนเนี่ยได้ยืนได้นานขึ้นแล้วก็ลำเนี่ยตรงนั้นได้นานขึ้นแล้วก็นิ่งขึ้นครับ นะเรามาดูกันต่อไปชิ้นที่ 6 นะครับ Blade Eternity นะครับ แล้วก็ Meridian of Troy นะครับถ้าฝั่งนั้นไม่มีแลนหรือซาต้าเนี่ยผมไม่แนะนำให้ออกนี่นะครับผมแนะนำให้ออกเกาะเกิดทันที หรือตัวอย่างคีร่านะครับคีร่าเราจะต้องออกทรอยนะครับ หรือใครที่แบบเอ้ยบอกเกาะออกเกาะเกิดเนี่ยมันคุ้มกว่านะเจอคีร่าไม่ใช่นะเราต้องออกทรอยเพราะว่าถ้าเกิดเราออก Blade of Anthony เนี่ยหลังจากที่ผมเล่นมาหลายยาวนานมากเนี่ยคือมันจะถูกล้วงเว้ยแล้วมันจะไม่มีจังหวะให้ไหนให้หนีเลยเว้ย นะ Medallion of Troy เนี่ยจะเป็นตัวที่กันพวกเวทได้ทุกเกือบทุกตัวนะจ๊ะ เอ้ย ได้ทุกตัวเลยสิ เพราะว่ามันเป็นของกันเวทนี่ <laughs> นะครับ มันจะกันคีล่านะครับ สิ่งที่ควรออกนะสำหรับเจอตัวคีพวกแบบ ที่ต้องออกทรอยอ่ะ จะต้องเป็นตัวของคีล่า อะไรอีกอะซาตานเลส ซิล ประมาณนี้สำหรับตัวพวกที่ไม่ค่อยแรงมากอย่างเช่น วีล่า แล้วก็อิลูเมียนะครับ ลืมบอกไอตัวของเนี่ยกันสามารถกันวีล่าได้อย่างดีด้วยนะครับ เพราะว่าวีล่าเป็นตัวที่ เหมือนจะบล็อกฟอเรนด้วยนะจ๊ะ ฟัน <laughs> กันคีร่านะครับสำหรับทรอยนะไกอานะครับ เราลืมพูดเรื่องไกอาไปเลยนะครับ standard ไกอา standard ไกอาเนี่ยจะเป็นตัวที่กันพวกวีล่านะครับ อย่างเช่นที่ผมบอกไปเมื่อกี้ผมลืมบอกชื่อนะ เป็นตัวที่กัน วีล่า อิลูเมีย แล้วก็ตัวอย่างพวกที่แบบไม่ค่อยแรงมากแต่ damage มันมาเรื่อยๆ ปู่ไฟ หรืออิกนิสประมาณนี้ มันค่อนข้างที่จะคุ้มนะ 8% ใน skill ติดตัว Recovery เมื่อโดนโจมตีปกติฟื้นฟู 8% ใน 2 วิ แล้วถ้าเราเอา 8% นะมาบวกลบคูณหารกันเนี่ย เราจะเฮคิลิสเนี่ย ดูดเลือดอีก 20% แล้วฟอร์เรนเป็นตัวที่ดูดเลือดอีกแล้ว ก็มันจะแรงขึ้นมากๆ การที่เราจะเด้งเลือดเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากนะจ๊ะ มันเป็นตัวที่ว่าถ้าเกิดเจอแบบ อะไรนะ พวกตัวช้าๆ damage ที่ช้าๆเนี่ย ให้แนะนำออกไกอาแทนนะครับ นะ สำหรับ Blade of the Anthony นะครับ เราจะใช้ในสถานการณ์ที่ว่าเจอ Assassin ฝั่งตรงข้ามนะครับผม เช่นมูลาดนะตัวต้นที่ผมเรียกมามูลาดฟอร์เรนเป็นตัวที่เกลียดมูลาดมาก โดยเฉพาะพอหลายพวกที่เล่นลำเป็นๆ <laughs> ลำบ้าเลย มัน เข้าแล้วออกเร็วเนี่ย มูลาดจะเป็นตัวที่ว่าฟอร์เรนค่อนข้างที่จะฟังผมนะครับ เกลียด นะ พวกสายกายภาพเนี่ย เราจะแนะนำให้ Blade of Athena ดีกว่าคุ้มสุดละ นะ แต่เราจะมาดูสายพิเศษกันบ้าง สายพิเศษของฟอร์เรนนะครับ จะเป็นของพิเศษของฟอร์เรน จะใช้ในกรณีที่เจอตัว ดูดเรื่องแรงๆ อย่างเช่น ลิโป้ แล้วก็ลอรีอัลนะครับสำหรับ roam เป็นสายพิเศษ นั่นก็คือตืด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 ใช่แล้วครับ เราจะออกเป็น Curse of Death นะครับผม แทน เฟนทูธหรือว่า Hercules ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอามาโป๊ะไปเลยก็ได้ กัน เราได้ทั้ง100พลังโจมตีนะครับ ลด cooldown 10% 180 เกราะนะครับ ซึ่งฟอเรสนี่ไม่ต้องการ cooldown อยู่แล้ว เพราะว่า skill มันไอ้นี่ก็ถือว่า very good นะจ๊ะ มันก็ถือว่าได้ดีมาอีกหนึ่งอย่าง สำหรับสายพิเศษนะครับ เราจะเอาตัวของ Curse of Death เนี่ยมา ไว้ตัวของ กันก่อน f e n e t u d และเราจะเอา Hercules เนี่ยไปไว้ตรงด้านหลังแทน เพราะว่า Curse of Death เนี่ยมี 180 ก่อนอยู่แล้ว f e n e t u d 200 พลังโจมตีปรับมันรวมกันเป็น power แรงมาก สับอันนี้สมมติสลับเจอพวกสายเมจไม่ใช่สายโจมตี พลังโจมตี แต่ถ้าเกิดถามว่าทำยังไงถ้าเกิดเจอสายพลัง ไม่ใช่พลังเวทอะไรงี้ทำไง ปัญหาง่ายๆครับ นะ ให้ตัดตัวของ Hercules ออกไปนะครับ แล้วออกตามที่ผมพูดได้เลยนะครับไกอาหรือว่าทรอยนะ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับ อะไรวะจำไม่ได้ทำไม จบไปแล้วนะครับสำหรับโรม เซตของโรมนะครับ ที่ผมอธิบายมานี้หลายๆคนอาจจะเห็นแบบช่องดังๆเล่น Florentino Rov หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ผมเลยจะมาบอกวิธีการเล่น Florentino Rov นะครับนะ นี่ก็ บอกไปแค่ต้นๆนะครับ เรายังไม่มีภาพนะ ถ้าเกิดเรามีภาพเนี่ย จะเล่นนะครับ ภาพเรากิ๊กมันน้อยจบ มันค่อนข้างที่จะยากนะครับ ไป โอเค ก็ขอจบ EP นี้เป็นเพลง EP สุดท้ายนะครับ ทุย EP แรกนะครับ เราขอ รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย